ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ100 ตารางวานะครับ เนื้อที่141 ตารางวานะครับอยู่ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านเลยนะครับ แล้วก็ที่มองเห็นตรงนั้นถนนเส้น304ตลาดอุดม นะครับตลาดอุดมสุขนะครับ ที่จะติดถนนคอนกรีตตรงนี้เลย นะครับตั้งแต่ เสาตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ หน้ากว้างมาตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้เลยแล้วก็เข้าไป เนื้อที่141ตารางวานะครับ พร้อมห้องแถวห้องเช่านะครับ ห้องเช่า6ห้อง นะครับ ห้องเช่า6ห้องก็คือ ด้านหลังก็ตรงไปนี่เลยนะครับเนี่ย นะครับตรงไปด้านหลังนู้น นะครับแล้วก็ห้องเช่า6ห้องนะครับ แล้วด้านหน้านะครับตรงนั้นเข้ามานะครับตั้งแต่ตรงที่บัตรเดินเข้ามาแล้วก็มาตรงเนี้ย นะครับมาถึงริมตรงนี้ นะครับแล้วก็ตัดตามแนวรั้วออกไปนะครับไปชนกำแพงนู่นนะครับ แล้วก็ตัดไปด้านหลัง นะครับตัดไปด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับก็แล้วทีนี้ก็ตัดตรงไปนะครับสี่เหลี่ยม นี่นะครับนี่ก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ คนอยู่เต็มไปหมดนะครับคนเช่าเต็มหมดเลยแล้วก็มี เพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในชุมชน นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับก็จะแค่แนว นะครับแนวกำแพงไปชนกับ กำแพงตรงนั้นนะครับแล้วก็ตัดออกด้านนอกนะครับ ห้องเช่า6ห้องมีคนเช่าเต็มไปหมด นะครับ นี่นะครับ อยู่บ้านโคกอุดมนะครับตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่141ตารางวา ขายพร้อมห้องเช่าเลยนะครับ6ห้อง นะครับ ทางเจ้าของตั้งไว้ 1.2 ล้านบาทนะครับ 1.2 นะครับ 1.2 ล้านบาท1,200,000นะครับ1,200,000 บาทพร้อมโอนเลยนะครับตรงนี้ก็ตัดตรงไปนะครับ ตัดตรงไปหน้าถนนคอนกรีตแล้วก็ตัดมาหาตรงนั้น นะครับแล้วก็ตัดเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็ตัดไปนู่น โฉนดคุดแดงนะครับนส4จนะครับโฉนด คุดแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ โฉนดพร้อมโอน นี่นะครับแบบนี้เลย ห้องแถว6ห้องนะครับห้องเช่า6ห้องพอดี คนเช่าเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ทางเจ้าของนะครับไม่ บอกว่าเบื่อแล้วนะครับ ก็อยากจะให้คน มาซื้อนะครับแล้วก็เก็บค่าเช่าต่อไปนะครับ ขาย1,200,000 บาทนะครับ เนื้อที่141ตารางวาอยู่ ออกไปตรงเนี้ยนะครับ ออกไปจากหน้าที่ดินตรงเนี้ย นะครับ
ลองดูที่จะขายได้
ออกไปตลาดโคกอุดม
ได้เท่าไหร่
นะครับ ไปตลาดอุดมสุข900เมตรเท่านั้นเองนะครับไปถนนเส้น304เพียงแค่ 300-400 เมตร นี่เลยนะครับมีเพื่อนบ้าน ล้อมรอบนะครับเนี่ย นะครับอยู่ใน ห้องเช่ามีคนเช่าเต็มหมดเลยนะครับคุณท่านใดที่ต้องการจะสาน ธุรกิจต่อนะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่141ตารางวา ห้องเช่า6ห้องนะครับ สนใจเข้ามาชมนะครับเบอร์ติดต่อ 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับก็ยินดีจะพา พี่ๆเพื่อนๆคุณๆทุกท่านนะครับมาชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับ ทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ นี่เลยนะครับเป็นห้องเช่า6ห้องอย่างนี้ นะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับอยู่ใต้ วิดีโอนี้ใต้ไลฟ์นี้นะครับเพราะว่าที่ท่านจะเดินทางมานะครับเดี๋ยวบัตรจะ ลงใต้ไลฟ์นี้นะครับสำหรับวันนี้ บัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญ รุ่งเรืองนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบ พระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้บัตรขอจบ ที่141ตารางวาขาย1,200,000 บาท ห้องเช่า6ห้องนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ